นี่เดี๋ยวให้มาดูแห้วใหญ่นี่พี่สุมวลพี่สม,มัยมี่ทองคำเขาขยายกิจการครับจาก2งานเมื่อรุ่นที่แล้วตอนนี้กลายเป็น1ไร่โดยประมาณนะครับเริ่มงมที่5เดือนกว่าๆครับดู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 ดดแงะมาทีโอ้โหแน่นปึก๊กใหญ่ปับ๊บโอ้โหแห้วดีสีประจันที่หนองไร่น้ําน,านี้อะไรจะเกิดขึ้นไม่รวยรอบนี้จะรวนรอบไหนครับพี่นี่ขนาดแห้วยังไม่ได้อายุนะเนี่ยหเดือนกว่า ห้าหนึง <5 S 2> ่งครึ่งใหญ่มากครับใหญ่กว่ารุนที่แล้วใช่ไหมพีใ่ใหญ่กว่าีดกดกว่าไหมใหญ่เอดกปีแล้ดกกว่าอ,อ๋อปีที่แล้วดกกว่าแต่ว่าปีนี้ใหญ่กว่ารครับของพี่สุมวลพี่สมัยที่หนองไร่น้นํานี้สูนรับเฉพาะนี่ใหญ่ครับพี่ดกใหญ่หนาหนักแนวดีสีประกันที่หนองไร่น้ํานี้ครับยอด